อ่ะเริ่มลูก
ใช่
ค่ะลูก
ครูให้หาหัวข้อทำรายงานถึงเรื่องที่จะเชื่อมโยงไปสู่การปกครอง
ไม่มีปกไม่มีรอเรือลูกปกลอง
ระบอบประชาธิปไตย
อืม
น้อยโหน่งเสริมทันที ดีเลยหลาน เอาเรื่อง อบต. นี่แหละ ใกล้ตัวเราด้วย เป็นการให้คนในท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการดูแลบ้านเรา ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานจนบ้านเมืองเราเจริญขึ้นอย่างที่เห็น หน้าที่ของอบต.ยังมีอีกเยอะ ลุงกำนันให้กำลังใจเด็กๆ ถ้าอยากรู้ละเอียดกว่านี้ ลุงว่าวันหลังไปคุยกับลุงพิทักษ์ที่เคยเป็นนายกอบต.ดีไหมเด็กๆ
ดีไหม
ดีไหม เด็กๆ รับคำ
อืม
ดีจังนะ วันนี้เราได้ออกกำลังกาย แถมยังได้หัวข้อทำรายงานอีกด้วย น้อยโหน่งบอก นี่แหละนะ เขาว่าบอกออกออกกำลังกายแล้วทำให้สมองปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่งลูก
ปลอดโปร่ง สบายกาย สบายใจ สมองใส คิดออกไว มิ้นบอก ยิ่งถ้าเรารู้จักสังเกตสิ่งที่เราพบ เราเห็น เราก็ได้ประโยชน์นะพี่นะ น้อยหน่าก็มีความคิดดีๆเหมือนกัน เด็กๆกราบขอบคุณลุงกำนันชมกับป้าชื่น และบอกว่าจะมาขอความรู้จากลุงกำนันอีก
โอเค